สวสรรหาที่ครองเก้าอี้ประธานวุฒิสภามาแล้วถึงสองคนเป็นสิ่งที่ขาดความชอบธรรมทางประชาธิปไตยนะคะเนื่องจากไม่ได้มาจากประชาชนเช่นเดียวกับสสหรือว่าสวเลือกตั้งคุณบุรพาเล็กล้นงามมีรายงานเรื่องนี้ค่ะ
การเลือกประธานวุฒิสภาคนใหม่ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้จะเป็นการประลองกำลังอีกครั้งระหว่างสวเลือกตั้งกับสวสรรหาหลังจากสวสรรหาได้เป็นประธานวุฒิสภามาแล้วสองคนได้แก่นายประสบสุขบุญเดชและพลเอกธีระเดชมีเพียร แต่ไม่ว่าการเลือกประธานวุฒิสภาครั้งที่สามสวเลือกตั้งที่มีนายนิคมไวยรัชพานิชสวฉะเชิงเทราเป็นตัวเก่งจะได้เป็นประธานวุฒิสภาคนใหม่หรือไม่ ความไม่ปกติของวุฒิสภาไทยที่มีทั้งสวเลือกตั้งและสวสรรหาก็ยังคงอยู่ รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ กำหนดให้มีสวทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ คน มาจากการเลือกตั้งจังหวัดละหนึ่งคนรวม เจ็ดสิบหก คนยกเว้นจังหวัดที่เพิ่งเกิดใหม่อย่างบึงกาฬที่ยังไม่มีสว ขณะที่สวสรรหามี เจ็ดสิบสี่ คน การที่รัฐธรรมนูญกำหนดให้มีสวสรรหาถือว่าขาดความชอบธรรมทางประชาธิปไตยเนื่องจากรัฐธรรมนูญกำหนดให้สสและสวเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยแต่สวสรรหาไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนแต่มาจากการแต่งตั้งของคณะกรรมการสรรหาจำนวน เจ็ด คน ประกอบด้วยประธานศาลรัฐธรรมนูญประธานกรรมการการเลือกตั้งประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน ประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ผู้พิพากษาในศาลฎีกาซึ่งดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าผู้พิพากษาศาลฎีกาที่ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกามอบหมายจำนวนหนึ่งคน และตุลาการในศาลปกครองสูงสุดที่ที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดมอบหมายจำนวนหนึ่งคน เมื่อพิจารณาถึงการทำหน้าที่ของสวสรรหาก็พบว่าสวสรรหาโดยเฉพาะกลุ่ม สี่สิบ สว มุ่งเน้นการตรวจสอบรัฐบาลพรรคเพื่อไทยมากกว่าการตรวจสอบรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ กรณีที่เห็นชัดคือการละเลยการตรวจสอบรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์กรณีสั่งการให้ทหารสลายการชุมนุมจนมีผู้เสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แต่กลับตรวจสอบกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เสนอโดยรัฐบาลพรรคเพื่อไทยอย่างเข้มข้นทั้งในรัฐสภาและการยื่นคำร้องโดยตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญทั้งที่รัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด กำหนดให้ต้องยื่นคำร้องต่ออัยการสูงสุดเท่านั้น กระบวนการสรรหาสวสรรหาก็เป็นอีกกรณีที่ถูกตั้งข้อสงสัยถึงความชอบธรรม เพราะมีสวสรรหาที่ถูกคณะกรรมการการเลือกตั้งให้ใบแดงไปแล้วถึงสามคน สองคนแรกคือ นายศรีสุขรุ่งวิสัยที่ไม่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งซ่อมเมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสอง และนายศักดิ์ กอแสงเรืองที่พ้นจากตำแหน่งสวปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ไม่พ้น ห้า ปี ศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งตัดสินให้ใบแดงไปแล้ว อีกคนคือ นายประจิตโรจนพฤกษ์ที่ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งซ่อมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ศาลนัดพิพากษาในวันอังคารหน้าหรือวันเดียวกันกับการเลือกประธานวุฒิสภาคนใหม่ แต่ที่น่าสังเกตมากที่สุดอยู่ที่ตัวของพลเอกธีระเดชมีเพียร ที่มีคดีขึ้นเงินเดือนให้ตัวเองสมัยเป็นผู้ตรวจการแผ่นดิน แต่คณะกรรมการสรรหาสวกลับเลือกพลเอกธีระเดชเป็นสวสรรหา หนำซ้ำที่ประชุมวุฒิสภาก็เลือกพลเอกธีระเดชเป็นประธานวุฒิสภาอีก จนในที่สุดพลเอกธีระเดชต้องหลุดจากเก้าอี้เพราะศาลตัดสินจำคุก เมื่อพิจารณาโดยรอบคอบแล้วจะพบว่าสวสรรหาเป็นสิ่งที่ขาดความชอบธรรมทางประชาธิปไตย โดยจะทำให้สวสรรหาสูญสลายลงไปได้ด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้มีเฉพาะสวที่มาจากการเลือกตั้งหรือยกเลิกการมีวุฒิสภาให้เหลือสภาผู้แทนราษฎรเพียงสภาเดียว บูรพาเล็กล้นงามทีมข่าว ดี เอ็น เอ็น รายงาน